อืม
อันนี้ ขีดอะไรน่ะขีดละสิบแปด เอาเจ้าเอาเก็บไว้ให้ข่อยซะนะ เอาไว้
แมงจีนูนครับ อันแม่ไปรับมาหรือว่าไปหาเอง
ไปรับมา
ไปรับมาบ่ ขายจะไหนครับนี่
นี่แหละถุงละห้าสิบ
ถุงละห้าสิบบาทบ่ ถุงละห้าสิบบาทไข่มดแดงนี่เด้แม่
แม่นห้าสิบบาท
ไข่มดแดงก็ห้าสิบเนาะ ไม่เสียใจออกเด้นี่
ใส่
<laughs> หลายขนาดแมงจีนูนเพิ่นเป็นเพิ่นไปรับมาเนาะ กินนูนบ้านเฮานี่บ่แม่
บ้าน
อืมสุดยอดเลยครับ แมงจีนูนครัวนี่แซ่บขนาดแมงจีนูนไข่เด้นี่ กินนูนไข่
เอามาแต่ใส่ละไข่มดแดง
ร้านนี้ครบเลยครับแมงจีนูนอะไรก็
เห็ด
เฮ็ดเนาะแกงใส่กันนี่แซ่บขนาดนี้นี่
ฮะ
แกงใส่กันนี่แซ่บขนาดนี้
มีผักหวานเนาะ
เนาะผักหวานข้างในมีอยู่ <laughs> บรรยากาศตลาดเช้าบ้านพังเคนครับวันนี้พาเลาะชมเบิงของป่าบ้านเฮากำลังออกหลายได้ช่วงนี้ ข้างๆกันนี่ก็ร้านบักแตงครับบักแตงท่านนี่คือหน่วยใหญ่แถว <laughs> นี่ครับทางเข้าตลาด ตลาดเช้าบ้านพังเคนนะครับพาเลาะชมเบิงกัน ส่วนมากจะเป็น ของบ้านเฮาได้นี่บักฮุ้งนี่บ้านเฮาบ่ได้พอ
แม่นครับบักหุ่งบ้านเรา
ป๊าดเดี๋ยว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  ยุคบ่ขึ้นสี่สิบบาท <laughs> บักฮุ้งสุกไหมโอ้ยคือปวดโทษแท้พุ่นน่ะ
ว้ายใหญ่กูนี่ก็ยังมีบ่เห็นจะเทื่อสมบัติ
สี่สิบบาทแม่ อุ้ย เอาซะว่านอนนี่
อืม
เอาไว้เอาไว้ไว้ผมเนี่ย เสื่องไว้เสื่องไว้เดี๋ยวสิลงมาเอาเด้อ <laughs> ปาดหน่วยใหญ่อีหลี <laughs> โอ้โหใหญ่ครับ เดี๋ยวพาเราชมมาก่อน
เพราะว่ามื้อวานเขาปาดสองหน่วย
โอ้มันถ่ายบางติ๋วถ่ายเออถ่ายเอามันงามบางติ๋วนี่
ดอกผักติ๋วด้วยนี่ ดอกผักติ๋วผักติ๋วบ้านเฮานี่แหละครับ
จ้าจ้าจ้า
แกงใส่เขียดหน่อยแม่มีพอดี
ฮะ
เขียดหน่อยบ่แม่นี่
เขียนน้อยจ้าเขียนน้อยนี่เขียนซ้ายนี่เขียนซ้าย อ่า เขียนซ้าย
เอาผักหวานบ้าน
กบก็มี
กบก็มีครับนี่กบบ้านเฮาบ่แม่
แม่นกบหน้าเฮานี่แหละ
ก็คือกบตัวเหลืองเป็นตางามใช่เนาะ
บ่ เออกบหน้าเฮามันบ่เป็นกบเลี้ยง
อืมเพิ่นน่ะ สุดยอดหลายครับตลาดบ้านเฮาเด้อพาเลาะชมเมืองซะก่อนผักหวานก็มีครับ
ครับ หวานก็มีปลาคอก็มีบักหอยก็มีทายกระมังบักหอยเนี่ย
ผักหวานบักหอยครับ <laughs> ไปเดี๋ยวพาเลาะชมเมืองตลาด มื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับตรงกับมื้อวันพระพอดีเนาะตลาดก็จะเงียบๆได้จักหน่อยเพิ่นเริ่มสิเก็บกันเลยได้อนี่ <laughs> เดี๋ยวเขาไปชมเมืองข้างในกันนะครับ
สร้างพันธุ์โบราณ
มา
ใหญ่แท้
พี่น้องเคยเห็นยังว่าบักแตงยังมา
พันธุ์ใหญ่พันธุ์สร้างจ้ะ
หุ่น
ใช่ก็บักหุ่งเลย
เพิ่นก็ว่าเก็บใหญ่คือผม
โอ้
<laughs> บักแตงสร้าง
อันนี้ข้าวโพดต้มเหนียวเหนียวจ้า
โพดอีหลีเด้พุ่น
เกิดไฟซิ่วนี่
<laughs> มันธรรมดาเลยครับใหญ่กว่าแขนพุ่นเด้เนี่ย
ซอยในดิน
สุดยอดหลาย
มันขาเก้าบาทจ้ะ
โอ้ยมาปลูกอีพอยนี่
อุ้ยบักแตงสร้างไหม
มันจะพาไล่ซื้อซอยเนี่ยจ้ะ
ถุงละเก้าบาท
แม่นซื้อซอยแม่ในลูกมันจะพาไล่ผู้ใด
อุ้ย โพดโพดโพดบักแตงเพิ่นครับงามอีหลี
ยังมันหน่วยกระโดด
บักแตงสร้างแล้ววะ <laughs> เราเบิ่งข้างในครับตลาดกับบ่ใหญ่ดอกเป็นตลาดบ้านเฮาแบบบ้านๆนี่แหละแต่ว่าก็มีของกินแบบของป่าของหยังบ้านเฮานี่แหละเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งก่อน โอ้แม่ขายหยังเนาะนี่ น่ากินเนาะกับปูดองนี่ครับนี่
ปูดองค่ะ สุปบักเขือซอยปลาแหนม
อืมของกินบ้านเฮาเลยเนาะ
จ้า
สิบบาทห้าบาทอย่างนั้นนะแม่เนาะ
จ้าสิบบาท
ถึงจะบาทนี่แม่ขายจักบาทสิบบาทบ่นี่
สิบบาทจ้ะ
ก็ขายถูกใช่แม่ <laughs> แต่ละขายสิบบาทครับ ไปเดี๋ยวเราชมมันกัน
จะป้วนเห็ด
ไข่มดแดงครับ
มาเอาไข่มดแดงเว้ย
ขายสิบบาทหมูสุดท้ายครับ เมาไหมแม่ <laughs> ไม่ไงเพื่อนกันเดียว
ยังอันเดียว
ไข่มดแดงกับปูดองนี่ไม่ไงเราขาย
กระปูดองไทยเอาในตี ไทยเอาในตี
ปูดองแม่ดองเองบ่ครับ
ดองเอง
เชื่อบาทละแม่
ทราบบ่
สาวบาทโอ้ยฝากไว้ให้น้องสาวทางกรุงเทพด้วยเนาะ <laughs> น้อง
หากระเจ้าฮะ
น้องสาวมากมากเลยกับปูดอง
มันมันสิตายเขาเลยเอาเข้าตู้เย็นไว้
เอาอันนี้กับปูสดตัวนี้
ปูสดนั่นแหละเขาบ่ได้ดองตัวนี้เขาเข้าตู้เย็นไว้นี่
อืม ครับ
น้ำมันแห้งกามดีเลย
เนาะ
ไปปิ้งแห้งแซ่บเด้อ
ปิ่งตำกับแซ่บเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตำกับปูครับ เป็นไงเพิ่นขายโอ้เก่งขนาดนี้เป็นไงไปหาเองเนี่ยไข่มดแดงเนี่ย
ไปบ่ได้ได้ลูกได้นี่เอามา
ห่วยผู้ใดไปหามามั่วมันเป็นไงไปหาเอง
ลูกฝากได้คอยไปบ่ได้คอย
แม่นบ่ครับ
ปวดอันนี้
โอ้มันไงปวดขาเนาะ มันไงมาขายให้อย่างเดียวเนาะ
เออรถเขาไปเอาอยู่เฮือนเมื่อเขาเอาไปส่งบ่เฮือน
แม่นบ่ครับโอ้ยขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเบิ่งกับแม่ใหญ่เพิ่น <laughs> เราชมเบิ่งตลาดกัน กับเขานะบักอื้อก็มีเด้ นี่กับข้าวส่วนนี้กับเขาครับตลาดกับบ่ใหญ่ดอกตลาดน้อยๆนะครับพอได้เลาะได้เบิ่ง แตงสร้างอยู่บ่นี่แตงบ้านเฮาตัวนี้ เบิ่งกองละยี่สิบบาทมันก็บักใหญ่ <laughs> ยี่สิบบาท
ถ่ายเบิ่งถ่าย
เฮ็ดหยังก็พอนี่เฮ็ดบดบ่นี่
บด
เห็ดบดจานจักบาทครับ
จานห้าสิบแต่ว่าขายอันสี่สิบ
ห้าสิบบาท แม่นบดบ้านเฮาบ่นี่
บดบ้านเฮานั่นแหละบดโดเบิดป่านั่นแหละบดป่าเลย
หัว แม่นบ่ครับ อ่าเห็ดบดปลา
บดป่าหายากมันมา
เห็ดบดปลาครับพ่อเพิ่นขาย ห้าสิบบาทแต่ว่าสิให้สี่สิบ
บาทออมใส่แกงใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดง
มามาซื้อบ่ได้มาซื้อท่าน พาเลาะชมเมืองตลาดเช้าบ้านพังเคนครับ อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลนะครับ ก็เป็นตลาดแต่น้อยแต่ว่าข้างในก็มีแบบพวกไข่มดแดงแมงจีนูนนี่ไหมมีเบิดได้ใครอยากกินหยังก็ได้ครับช่วงนี้ของป่าออกหลายแห้งครับ มื้อนี้ก็เลาะเบิ่งจังซี่นะครับ <laughs> ไปเลยครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ